ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามเสขิยวัตร ธัมมเทสนาปฏิสังยุต สิกขาบทที่สิบสี่ มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง สิกขาบทที่สิบสี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เรายืนอยู่จักไม่แสดงธรรมแก่ คนที่นั่งอยู่ ยกเว้น คนผู้นั้นเป็นไข้ ต้นบัญญัติใน เรื่องนี้ก็มีว่าในวันหนึ่ง ภิกษุฉัพพคี ได้ยืน แสดงธรรม กับคนที่นั่งอยู่ บรรดาภิกษุทั้งหลาย มาพบมาเห็นเข้า ก็ตำหนิตีเตียนว่าเป็นการกระทำที่ ไม่เหมาะสม นำเรื่องราวเหล่านี้ไปทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ทรงตรัสประชุมสงฆ์ และทรงบัญญัติเป็นธรรมเนียมในการปฏิบัติในการแสดงธรรมว่า ภิกษุ พึงทำความศึกษาว่า เรายืนอยู่ จักไม่แสดงธรรมแก่ คนที่นั่งอยู่ ยกเว้น คนเป็นไข้ ตามธรรมเนียมของคนในสมัยนั้นอิริยาบถยืน เป็นการแสดงความไม่เคารพ จึงทรงห้ามไม่ให้ภิกษุ แสดงธรรมกับคนที่นั่ง นี่เป็นอีก สิกขาบทหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ ในการแสดงธรรม ถ้า จะทำให้มีสติ ให้ได้เนื้อหาสาระ ผู้แสดงธรรมก็ต้องนั่ง ลงให้เรียบร้อย ผู้ฟังธรรมก็ต้อง นั่งให้ เหมาะสมคือเรียบร้อย เปิดใจรับเปิดใจฟังพระธรรมอย่างแท้จริง ฉะนั้นการนั่ง เทศน์นั่งแสดงธรรม นั่งฟังธรรม พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติเอาไว้เพื่อความเหมาะสม เพื่อความ ดูแล้วเนี่ยเป็นที่มาของความเลื่อมใสศรัทธา เป็น ผู้แสดงธรรมก็ตั้งใจผู้ฟังธรรมก็ ตั้งใจ ภาพออกมาก็จะ สวยงาม มองดูก็น่าเลื่อมใส นี่เป็นอีกสิกขาบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้า